สวัสดีนะคะ นักเรียนนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ การสอนย้อนหลังนะคะออนไลน์นะคะ วันที่ สามสิบ สิงหา สองห้าหกสี่ นะคะ นักเรียนคะนักเรียนนะคะ เปิดหนังสือ อ่าภาษาไทยของเรานะคะ นี่เล่มนี้นะคะ แบบฝึก ภาษาไทยหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ มาตราแม่กมนะคะ นักเรียนเตรียมหยิบได้เลยนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ หน้าที่ หน้าที่ ยี่สิบสอง หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ แบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนนะคะ อันนี้นักเรียนจะไม่มีนะคะ เพราะว่าอยู่ในหนังสือ นักเรียนจะมีเพียงแค่แบบฝึกนะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ มาตรากลม มาตรากลมนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสังเกตคำตอบของปริศนาคำทายต่อไปนี้ อ่า ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ฉันคืออะไร ใบใหญ่กว่าถ้วย ใส่อาหารด้วย ลองช่วยทายกัน คำตอบก็คือ ชามนั่นเองนะคะ ชาม ชามนะคะ นักเรียนใบจะใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่ ข้าวก็ได้ หรือว่าเอาไว้ใส่แกง ส่วนมากอะชามนะคะ จะเอาไว้ใส่อาหารที่เป็นน้ำนะคะ อย่างเช่นแกงหรือว่าต้มอะไรแบบนี้นะคะ น้ำเวลาเราถือหรือว่าเวลาตักนะคะ ก็จะได้ไม่หก นะคะ ต่อไป ข้อที่สอง นี่ข้อที่สอง ฉันคืออะไร เอาไว้เย็บผ้า ปลายแหลมหนักหนา หนูจ๋าลองทาย คำตอบก็คือ เข็มนั่นเอง เข็มนะคะ ปลายมันจะแหลมๆนะคะ นักเรียนเล่นไม่ได้นะคะ อันนี้เข็มเนี่ยเอาไว้เย็บผ้า เอาไว้ซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เข็มเนี่ยจะมีปลายแหลมมาก ถ้านักเรียนโดนไปเลือดออกเลยนะคะ เด็กๆเล่นไม่ได้นะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ฉันคืออะไร เห็นได้บนหัว เส้นคลุมไปทั่วไม่กลัวร้อนเลย คำตอบก็คือ ผมนะคะ ผมของเราที่เป็นสีดำๆนี่เองนะคะ ผมนะคะ ก็จะเป็นเส้นๆนะคะ มีเป็นล้านๆเส้นเลยนะคะ เด็กๆบนหัว ผมเนี่ยก็มีหน้าที่ อ่า บัง บังหนังศีรษะของเราไม่ให้โดนแดดนะคะ เพื่อ เพื่อที่จะไม่ให้หนังหัวของเราเนี่ยร้อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กผู้ชายเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าคำว่าคำว่าชาม เข็ม ผมเนี่ยเป็นคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากลมอ่านักเรียนสังเกตนะคะ อย่างเช่นคำว่าผมเนี่ยมีมอม้าเห็นไหมคะมอม้าอยู่ข้างหลัง พยัญชนะต้นนะคะ หรือว่าอยู่ข้างหลังสระนั่นเองนะคะ นี่เป็นตัวสะกดนะคะ มอม้าเนี่ยจะอยู่ในมาตราแม่กม ซึ่งแม่กมเนี่ยจะมีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงแค่ตัว เดียว อ่า ตัวเดียว อ่า ทีนี้เราเลื่อนลงมาหน่อย นะคะ มาตรากลม มาตรากลมนะคะ เป็นหรือว่าแม่กลมเนี่ย คือคำที่มีมอม้ามอม้าเห็นไหมมอม้ามอม้าคึกคัก เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว <coughs> คำในมาตรากลมที่ประสมสระเสียงสั้น เช่น ชิม นี่เห็นไหม มีมอม้าสะกด ตุม นี่ ส้ม นะคะ กลม แล้วก็หลุมนะคะ คำในมาตรากลมที่ประสมด้วยสระเสียงยาว เช่น สาม นะคะ หอม เตรียม สวม แล้วก็เชื่อมนะคะ สระเสียงสั้น สระเสียงยาว นักเรียนสังเกตได้ยังไง สระเสียงสั้นเวลานักเรียนออกเสียง นะคะ เสียงอ่ะมันจะไม่ลากยาว เสียงมันจะอยู่กับที่ อย่างเช่น สระอะ สระอะ <coughs> สระอะเนี่ยเป็นสระเสียงเสียงสั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ สระอะ อ่ะ สระอา เป็นสระเสียงยาวเดี๋ยว การออกเสียงนะคะ อะ อะ เห็นไหมคะ เสียงมันจะอยู่เพียงแค่ลำคอของเรานี่เอง ซึ่งซึ่งเสียงมันน่ะจะไม่ออกจากปากเราเลย จะไม่ อ่ายาวอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ สระอานะคะ สระอา อา เห็นไหมคะ อา เห็นไหมคะ เสียงมันจะยาวกว่าสระอะนั่นเอง <coughs> นี่ต่อไป นี่ส้ม ใครเคยกินส้มบ้าง นี่ส้ม ส้ม ส้มก็เป็นสีก็เป็นสีส้มนะคะ orange นะคะ ต่อไปนะคะ สาม สามตรงนี้ก็คือหมายถึงดินสอกี่ กี่เล่มคะ ดินสอสามเล่มนั่นเองนะคะ ดินสอ อ่า ดินสอสามแท่งนะคะ แท่งแท่ง เมื่อกี้คุณครูพูดผิดนะคะ แท่งแท่ง อ่า ต่อไป อันนี้คือ ตุ่ม รู้จักตุ่มไหมคะ ตุ่ม ตุ่มเอาไว้ใส่อะไรลูก ใส่อะไร ใส่น้ำ ใส่น้ำ บ้านใครมีตุ่มบ้างเนี่ย ตุ่มใหญ่ๆเนี่ย เอาไว้ใส่น้ำนะคะ ตุ่ม อ่า ต่อไปทีนี้ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากลมต่อไปนี้นะคะ อ่านคำแรก อ่านคำ มะขาม มออะ มะ ขออามอขาม อ่านว่า มะขาม เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป ตูมตาม ตออูมอ ตูม ตออามอ ตาม รวมเป็น ตูมตาม อ่า ต่อไป จุ๋มจิ๋ม จอ อุมอ จุม ไม้ตัดตะวา จุ๋ม ต่อไปนะคะ ตออิมอ จิม ไม้จัด